ครับ
วันนี้นะครับเป็นวัน จันทร์ที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ ห้องแห่งนี้ก็คือสถาบันศูนย์ศึกษาพัฒนาสถาบันหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตคณะครุศาสตร์ราชภัฏอุบลราชธานี อดีต8เซียนแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของประเทศไทยและสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้เชิญไปเป็นวิทยากรและรับรองมาทั่วประเทศนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคมวามรุณดร.ไพบูลย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ทางโน้นก็จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพบูลย์ลังกานะครับซึ่งสอนอยู่ที่คณะครุศาสตร์กับผมแล้วก็ ช่วย เป็นเลขาช่วยผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคมวามรุณแล้วก็ท่านพันเอกบุญส่งอักษรศรี ได้ดำริและมีการประชุมเตรียมการมา 4-5 ปีเพื่อก่อตั้ง ศูนย์ศึกษาพัฒนาสถาบันหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ตอนเช้าท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคมวามรุณ ได้กล่าว บูชา พระรัตนตรัยแล้วก็กราบหลวงปู่มั่นในบริเวณนี้ก็จะมีรูปเหมือน องค์นั่งหลวงปู่มั่นแล้วก็มีป้ายบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพครบรอบชาตกาล 150 ปีมีรูปยืนหลวงปู่มั่น มีรูปปั้นหลวงปู่มั่นแล้วก็มีกุฏิที่หลวงปู่มั่นจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองผือวัดบ้านหนองผือนาใน นะครับแล้วก็มีอธิธา ตุซึ่ง ได้รับมาจากผู้มีใจบุญนะครับ พันเอกชลิตศรีจันทร์ จากผู้ช่วยผู้กำกับตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะครับได้รับเมตตามาเราทำพิธีอัญเชิญอย่างยิ่งใหญ่มาแล้ว 4-5 ปี วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่เลิกดีที่เราจะมีกิจกรรมต่อยอดหลังจากที่เราตั้งสถาบันมาแล้ว 3-4 ปีเพื่อให้เคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคมวามรุณก็เลย มากราบพระรัตนตรัยและกราบ อัฐิหลวงปู่มั่น เพื่อเป็น สัจจาธิฐานให้ขลังและศักดิ์สิทธิ์โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพบูลย์ลังกาและผมนิรมิตชาวระนองรับฟังและบันทึกไว้เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติซึ่งจะเสนอคณบดีก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นเรศ ขันธลีเป็นคณบดีคณะครุศาสตร์ราชภัฏอุบลราชธานี รับงานต่อยอดมาจาก อดีตคณบดีผู้ก่อตั้งก็คือรองศาสตราจารย์ดร.จินวัฒน์ประโคทาน ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากพลเอกนิรุตเกษรินายกสภามหาวิทยาลัยให้เราทำกิจกรรมอย่างนี้ต่อเนื่องมา ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่ ยังไม่ได้ลงมือสอนแต่เราคาดหวังว่าจะก้าวหน้า เพราะรองคณบดีฝ่ายวิชาการคือดร.ณรงค์ฤทธิ์ อินทนาม รับปากว่าจะไปบูรณาการไปสอนในรายวิชาชีพครูที่เป็นวิชาคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพครูและในวิชาจิตวิทยาสำหรับครู อยากจะให้คำสอนหลวงปู่มั่นนี้ไปสอนนักศึกษาคณะครุศาสตร์ซึ่งจะไปเป็นครูเพราะเราถือว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่เป็นอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานเป็นครูของครูเป็นครูใหญ่เป็นครูต้นแบบเพราะฉะนั้นนักศึกษาครูทุกคนก่อนที่จะไปสอบบรรจุเป็นครูก็จะเป็นลูกศิษย์อาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับเราทำกิจกรรมมาต่อเนื่องก่อนตั้งแต่ท่านจะได้เป็นบุคคลสำคัญของโลกท่าน เราทำมาตั้งแต่ชาตกาล148 ปีชาตกาล105 149 ปีร้อยตการ50 ปีจนกระทั่ง ในห้องแห่งนี้ก็คือท่านรองศรีนวลนะครับรองอธิบดีกรมการศาสนา ได้มาเยี่ยมและให้กำลังใจแล้วเราเคยจัดเวทีวิชาการเชิญศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศาสนามาทำและทำกิจกรรมในนี้เป็นประวัติศาสตร์ต่อเนื่อง บัดนี้เป็นเวลาที่จะทำให้กลับมา ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมเพราะวันก่อนท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคมวังมรุณให้โอกาสดร.ไพวุฒิและผมตามผอ.สัญญาโรงเรียนราชประชาและคณะที่ปรึกษาไปพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่ แล้วท่านบอกว่าท่านเป็นลูกหม้อที่ได้มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพราะธรรมะจัดสรร และก็ท่าน รับใช้หลวงปู่มั่น แล้วก็แม้ว่าหลวงปู่มั่นไม่สนับสนุนให้ทำวัตถุมงคล แต่ท่านกับผู้ว่าสฤษดิ์วิทูลก็ได้ทำเหรียญหลวงปู่มั่นรุ่นบุกเบิกของจังหวัดอุบลราชธานีเพราะนั้นท่านบอกว่าหลวงปู่มั่นก็คือคนที่ท่านเคารพบูชาเป็นครูบาอาจารย์ และเป็นธรรมะจัดสรรไม่อยากจะพูดว่าอิทธิฤทธิ์เนาะพูดว่าบุญญาธิการ ที่หลวงปู่มั่นช่วยผลักดันให้ท่านได้กลับมาเป็นผู้ว่าเนี่ย
ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิรมิต ชาวโน ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อากาศ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่หลังจากที่เราได้จุดประกายขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นั่นก็คือได้ประกาศไปทั่วโลกเลยนะว่า เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลก ที่ได้เห็นความสำคัญของ พระอริยสงฆ์ คือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เหมือนหนึ่งพระอรหันต์ในยุคคือพุทธกาล ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เมื่อทาง องค์การ สหประชาชาติยูเนสโกนะฮะสหประชาชาติได้ประกาศ ยกย่อง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ เราก็ได้มองเห็นร่วมกันว่า ที่ตรงนี้ เป็นมหาวิทยาลัยที่ได้เห็นความสำคัญ ของแนวทางปฏิบัติแนวคำสอน ของหลวงปู่เป็นอย่างยิ่ง จึงได้ ทำการจัดตั้ง ศูนย์ศึกษาและพัฒนาสถาบันหลวงปู่มั่นภูริทัตโตขึ้น เป็นแห่งแรก ของมหาลัย ครับ เป็นเรื่องที่น่า อนุโมทนา น่าสาธุการเป็นอย่างยิ่ง ที่มหาลัยได้มองเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ ในขณะที่เราตั้งขึ้นมาก็ เราก็ได้ดำเนินการกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น จากการ ลงทุนลงแรงลงมือปฏิบัติ อย่างเข้มข้นโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิมิต ชาวงศ์ ทำให้เกิด ศูนย์นี้เป็นรูปธรรมขึ้นที่ปรากฏ แล้วก็ใช้ อะไรต่างๆเรื่อยมากิจกรรมเยอะที่เราทำกันมา แต่ภารกิจอันหนึ่งที่เรา จะต้องเดินไปให้ ถึงสุดยอดของเรื่องที่เราทำนั่นนี่ก็คือเรื่องของ อันหนึ่งที่เป็นหัวใจของ การทำคารวะ บูชาหลวงปู่มั่นก็คือ การสร้าง หลักสูตรเรื่อง ธุดงควัตรสมถวิปัสสนากรรมฐาน ขึ้น แล้วพัฒนาหลักสูตรนี้ นำไปสู่การ จัดการฝึกอบรมบ่มเพาะให้กับ นักเรียนตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัย และชุมชน และ ผู้ที่สนใจ เราคาดหวังว่าจะสามารถ นำไปเผยแผ่ได้ตั้งแต่ระดับประเทศ ระดับ จังหวัดระดับประเทศและ ระดับโลกในที่สุดตามเจตนารมณ์ของยูเนสโก คือท่านได้เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ นั่นก็เป็นการการันตีให้เห็นว่า แนวทางที่ทำให้โลกอยู่รอดปลอดภัย มีสันติสุขเกิดขึ้นนั้น แนวทางที่ชัดเจนที่สุดก็คือแนวทางที่ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จึงได้รับการประกาศยกย่องด้วยประการนี้ เมื่อประกาศไปแล้วเราก็ได้จัดกิจกรรมอะไรต่างๆตามมา แต่สิ่งที่เรายังไม่หยุด ยั้งที่จะทำให้เรื่องนี้ ได้ ลงไปสู่การพัฒนาชุมชน ทั้งในรูปของ บ้านวัดโรงเรียนหรือราชการเนี่ยเราก็ทำกันมา ทำไปหลายอย่างซึ่ง คงจะถือโอกาสได้รวบรวมทำเป็นเรื่องเวลาขึ้นมาในตอนหลัง แต่ตอนนี้ให้รู้คร่าวๆว่าเราเดินมุ่งไปทางนี้ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะวันนี้ที่ผมมาเนี่ย ผมก็ได้ประสานกับทาง พรรคพวกที่เป็นศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ เป็นตัวแทนของมจรมมรในระดับประเทศ
ครับ
จนได้เห็นพ้องต้องกันได้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา นี่
ครับ
มีให้เห็นเดี๋ยวบอกให้ดูเนาะ
ครับ
ไปดูไปด้วย ว่าขณะนี้ไม่ได้พูดเปล่า เป็นลงมือลุยแล้วเนี่ย
ครับ
ได้เห็นพ้องต้องกันของ ผู้ที่มีจิตวิญญาณเห็นความสำคัญของเรื่องนี้เนี่ย มารวมตัวกัน
ครับ
เฉพาะในระดับประเทศนะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ ตั้งชื่อว่า กลุ่มลายสติมั่นเมืองอุบล
ครับ
ในขณะนี้มี13ท่านแล้ว ที่ประกาศตัว ในนี้ก็มีแต่ผู้เชี่ยวชาญเยอะเลย เนี่ยมีหมดมีตั้งแต่ นายพลนายพันก็มี
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่
ท่านนี้เราเรียนเชิญมา
มาแล้ว
เราเรียนเชิญ
นี่แหละครับไป
ศาสตราจารย์ดร.สมศรีศาสตราจารย์ดร.ยงสยามศาสตราจารย์นี้มาเป็นวิทยากรให้เราหลายครั้งแล้ว
เขาไปรวมตัวกันที่กรุงเทพ
ครับ
โดยดร.ยงสยามนี่
ครับ
เป็นหลักตั้งกลุ่มไลน์นี้ขึ้นมา
ครับ
เพื่อจะได้พูดคุยกันว่า แนวทางที่เรากำลังทำเนี่ยจะช่วยกันได้อย่างไร
ครับ
ให้ไปสู่เป้าหมายจนถึง สหประชาชาติ ทำนี้ นะ
อันนี้อาจารย์สุชาววีหนองว่าแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ เป็นท่านนี้เป็นอดีต เลขาของ สมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อน ที่วัดบวรตรงนี้
อ๋อ
และท่านนี้ตอนนี้ ออกมาเป็นฆราวาสแล้ว
ครับ
กำลังทำงาน ร่วมกับทางมมร
ครับ
มูลนิธิ ที่จะ มาตรงใจกับเราคือเรื่องของหลักสูตร
ครับ
เรื่องของหลักสูตรนี่มันสรุปแล้วว่าในขณะนี้ที่ผมมาวันนี้ อยากจะโฟกัสในเรื่องตรงนี้
ครับ
ว่าในขณะนี้ทางท่านเหล่านี้เนี่ย จะ สร้างหลักสูตรตัวนี้ขึ้นมาสอดรับกับทางมหาวิทยาลัย
ครับ
และประกาศเป็นหลักสูตร ของโลกตามแนวทางของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ต่อไป ขอเอาสั้นๆแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวผมขอสรุป
ตรงจุดนี้
ก็คือ กัลยาณมิตร และก็เครือข่ายธรรมะของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคมอรุณนั้น ศาสตราจารย์ดร.ยงสยามได้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา ประกอบด้วยศาสตราจารย์ดร.ทรงจิตพงษ์ลาภศาสตราจารย์ดร.ยงสยามแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศซึ่งเหล่านี้เคยศึกษาธรรมะอย่างลึกซึ้งเคยบวชเรียนมีศึกษาปริญญาธรรมหลายประโยค
ใช่
แล้วก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่
มมรมจร
มจรมหามกุฏราชวิทยาลัยมหาจุฬาราชวิทยาลัยเป็นวิทยาลัยสงฆ์
วิไลสงฆ์
ซึ่งเปิดสอนระดับปริญญาตรีโทเอก ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ เป็นคลังสมองของเราอยู่ในกรุงเทพแล้ว
ได้เห็นความสำคัญเรื่องนี้ร่วมกัน
ร่วมกันแล้วก็ตั้งว่าสติมั่นเมืองอุบล
เออตั้งไทำลายขึ้นมา
แล้วก็ ในเกือบทุกท่านในนี้นี่เคยมาเป็นวิทยากรแล้วมาก่อการดีในห้องนี้ช่วยเราทุกคนแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นขณะนี้ที่เรายังไม่ได้ก้าวหน้าไปดร.ไพบูลย์ก็คือเรายังไม่มั่นใจในหลักสูตรและไม่ได้ขออนุญาตสำนักส่งเสริมวิชาการได้เปิดสอนเพราะฉะนั้นผู้ทรงคุณวุฒิปริญญาธรรม9ประโยคแล้วก็สอนมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งเหล่านี้จะเป็นแบ็คช่วยเราว่าการันตีหลักสูตรเพราะฉะนั้นการผลักดันให้มันเกิดในรายวิชาบังคับของนักศึกษาครูหรือวิชาการศึกษาบังคับของมหาวิทยาลัยทั่วไปในอนาคตอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่ามีผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นกัลยาณมิตรของท่านอาคมนี่คอยหนุนระดับประเทศและระดับโลกอยู่แล้วใช่ไหมครับเหมือนกับ
อ่า อ่า ใช่ครับ
มีช่องทางแล้วถ้าใครเราตันเราไม่ไปไม่มา 2-3 ปีนี้หลวงปู่มั่นอาจจะเป่าขมอมช่วยเราว่าเอาไปทางนี้สิมันถึงจะได้อะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่และตรงจุดนี้ก็คือว่าเราราชภัฏนี่จะไม่โดดเดี่ยว แต่จะสรรหา แนวร่วม
ครับ
ทั้งจากส่วนกลาง
ครับ
คือมีมหาวิทยาลัยมมรกับมจรนี่
ครับ
เป็นหลัก
ครับ
และมหาวิทยาลัยฆราวาสอีกที่เห็นความสำคัญเรื่องนี้กำลังรวมตัวกันขึ้น และจะยกเป็นมาเชื่อมกับเรา
แล้วมจรอุบลนั่นแหละก็เราจะมาเชื่อมเพราะอยู่ในพื้นที่ใช่ไหม
โอ้อันนี้ก็ถ้ามจรใหญ่มมรใหญ่
อันนี้ดูแล้ว อ๋ออันนี้เขาเป็นวิทยาเขต
ระดับประเทศเนี่ย อันนี้วิทยาเขต
เขาตา
เพราะนั้น
มมจรใหญ่อยู่แล้ว
มันเริ่มจากนโยบายมาถึงจุดนั้น ถ้าท่านเหล่านี้จะอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกเพราะว่า
ครับ
นั่นงานนโยบายระดับประเทศ
ครับ
และเชื่อมมาถึงมาจากกำลังคุยกันว่าจะมาจับมือกับราชภัฏอุบล สร้างหลักสูตรตัวนี้ดูด้วยกัน รับรองคุณภาพหลักสูตรแนวทางอะไรต่างๆเขาจะมารุมมาตุ้มมาช่วยกัน
ครับ
มันจะนำไปสู่การ MOU
ครับ
MOU ระหว่างกลุ่มนี้มหาวิทยาลัยโดยมีมจรมรเป็นหลักและมหาวิทยาลัยฆราวาสอีกด้วยนะที่เห็นแล้วนี่ เมื่อเขาเตรียมตัวพร้อมก็จะมาคุยกับทางราชภัฏอุบล และนอกจากนี้เราจะมีกองทัพธรรมจากศิษยานุศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นก็คือท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัด สกลนครเจ้าอาวาสวัดป่าสุทธาวาส
ครับ
ซึ่งในขณะนี้ท่านมีเครือข่ายวัดในเครือนี้นี่อยู่ทั่วโลกประมาณ170กว่าแห่ง ซึ่งในขณะนี้ได้เห็นได้ปรารภกัน ว่าเราเห็นปัญหาร่วมกันว่า ในเมื่อหลวงปู่มั่นได้รับการยอมรับเป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพแล้วเนี่ยเหตุไฉน ศิษยานุศิษย์ ไม่ได้มองย้อนมาถึงมาคารวะ บูชาหลวงปู่มั่นซึ่ง
ให้มีมติว่าตั้งคณะครุศาสตร์เราได้ประชุมเตรียมการศึกษาเรียนรู้เป็นเกือบปี จนตั้งศูนย์ศึกษาได้เพราะว่าอดีตอธิการบดีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประชุมผมผ่านบอกว่าถ้าตั้งเป็นสถาบันเลยมันกฎหมายในมหาวิทยาลัยมันไม่เอื้อมันต้องมีคนมีเงินมีอะไรมันจะยาก
ไม่ได้ เงียบ
เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเขาจะยัง เริ่มเป็นศูนย์ศึกษาพัฒนาเราจึงทำ
อ๋อ
แล้วเริ่มแรกก็คือท่านอาคมผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคมวามรุณและพันเอกบุญส่งสอนศรี ที่ปรึกษาสำคัญของเราก็บอกว่าเริ่มตั้งนะโม
อ่า
ที่วัดป่าสุทธาวาสเพราะฉะนั้นเราก็นิมนต์พระคุณเจ้าและก็ท่านอาคมท่านบุญส่งพวกเราทุกคนมาตั้งแต่ตี
ใช่
5ได้มีบันทึกภาพไว้เป็นประวัติศาสตร์บันทึกวิดีโอไว้แล้วก็เดินทางไปที่วัดป่าสุทธาวาสสกลนคร ได้ไปกราบเจ้าอาวาสวัดป่าสุทธาวาสก็คือท่านเจ้าคุณ
เจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ์
เจ้า ชั้นราชเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ์ท่านเมตตาให้คำแนะนำตอนแรกท่านก็อึ้งอยู่พอท่านอาคมบอกว่าจะเอาไปสอนนักศึกษาในมหาวิทยาลัยท่านตึงตังขึ้นมาทันทีเลย
ใช่
รับปากจะเป็นที่ปรึกษาและก็มอบพระมอบหนังสือธรรมะมาให้เราแล้วเราก็ท่านและคณะเราได้ก็ไปกราบท่านทุกปีแล้วก็วันที่ 11 พฤศจิกายนท่านก็เมตตามาที่ ศรีเมืองใหม่มาที่
คำบก
สถาบันหลวงปู่มั่นอย่างเขาเรียกว่าอะไรครับ
เรียก
ศูนย์ศึก
อนุสรณ์สถาน
อนุสรณ์สถาน
บ้านคำบงบ้านเกิด
นะครับท่านเมตตามาเพื่อรับบิณฑบาตตอนเช้าและร่
อ่า
วมพิธีอยู่วัดศรีบุญเรือง
ใช่
ในนั้นเพราะฉะนั้นเรามีเครือข่ายพร้อมแล้วน่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีนิมิตหมายอันดีที่ผมแอบว่ามันสำเร็จมันขนลุกดร.ไพบูลย์ก็อยู่ในเหตุการณ์ ก็คือผู้ว่าจังหวัดอุบลราชธานีพูดผมว่า ธรรมะจัดสรรให้ผมเนี่ยมาเป็นผู้ว่าจังหวัดอุบลราชธานีและหลวงปู่มั่นนี่ อยู่ในหัวผมตลอดเพราะฉะนั้นผมจะทำทุกชนิดเพราะฉะนั้นเป็นนิมิตหมายอันดีที่ท่านจะจ่อยอดเชื่อมมาจากท่านเสด็จวิทูลที่เป็นบ้านเกิดที่ท่านก่อการมา สถาบันเราก็ได้ ถ้าเราได้หลักสูตรที่เป็นมาตรฐานเปิดสอน
ยอมรับกันทั่วโลก
ในมจร. ก็จะสอนหลักสูตรนี้เพราะว่ามจร.เขาก็เปิดสอนเกี่ยวกับครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ของครูอย่างนั้นเพื่อคุณเนาะมจร.อุบลและมจร.ที่อื่นๆและมหาวิทยาลัยราชภัฏอื่นๆก็จะได้ใช้หลักสูตรนี้เหมือนกับ
อ่า
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลนี่เป็นจุดแรกที่จะเอาหลักสูตรมาใช้เพื่อให้เกิดมรรคเกิดผลและจะขยายไปยังเครือข่าย
ครับ
อยากจะถามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพบูลย์ว่าตอนนี้ยังสอนอยู่นะดร.ไพบูลย์เนี่ย ยังสอนอยู่ที่คณะครุศาสตร์อยู่ว่ามีช่องทางไหนที่เราจะเรียนคณะบดีหรือคณะกรรมการเพื่อ นำเรื่องที่ว่าจะมีเครือข่ายมาช่วยเหลือเราดร.ไพบูลย์มีความคิดเห็นเรื่องนี้ไหม
คือ ในคณะครุศาสตร์ของเราได้ รณรงค์แล้วก็ ชี้นำเอา ธรรมะ คำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี้เราเติมเต็มใน รายวิชาซึ่งเข้าไปในรายวิชาหนึ่ง ในสาขาวิชา สังคมศึกษา ครับ แล้วก็ หลังจากนั้นแล้วก็มีการปรับเนื้อหาท่าน รองศาสตราจารย์ดร.
รัตน
รัตน
ปัญญาภา
ปัญญาภาเป็นผู้ได้ปรับ เนื้อหาคำอธิบายรายวิชาตอนนี้ก็ผ่านกระบวนการผ่านสภาวิชาการเข้าไปแล้ว
ผมขอเพิ่มรองศาสตราจารย์ดร.รัตนปัญญาภานี่เป็นนาคหลวงครับ
หลวง
ปริญญาธรรม9ประโยคและก็เรียนจบพุทธศาสตร์บัณฑิตจากมจรนะครับเป็นบุตรอยู่เป็นอาจารย์ประจำอยู่ใน
คณะครุศาสตร์
หลักสูตรคณะสาขาวิชาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์เป็นกำลังสำคัญนอกจากนั้นเรายังมีมหาปริญญาธรรม7ประโยคผู้ช่วยศาสตราจารย์สุเน
ครับ
ตก็อยู่ในนี้นะครับ
อยู่นี่
แต่ก่อนอยู่กลุ่มวิชาปรัชญากับท่านอาจารย์สุรักษ์อาจารย์สุบรรณคณะมนุษย์
ครับครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มาอยู่นี้คณะวิชาปรัชญาเดิมมาอยู่นี้และสองเป็นกำลังสำคัญที่เข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง
ครับ
ยังมีคนหนึ่งที่ ศึกษาลึกแต่ท่านพูดน้อย แล้วร่วมกิจกรรมเราทุกชนิดตอนนี้ยังอายุราชการยังต่อในรองศาสตราจารย์ก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ชูชีพ ปทุมเวียง
โรงเรียน
ท่านช่วยเหลือและทำเราทุกอย่างเอาดร.ไพวุฒิมันจะมีช่องทาง
แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่คณะเป็นวิชาชีพครูครับ แล้วก็เมื่อเข้าสู่ในระดับคณะแล้ว คาดว่าต่อไปก็จะ นำเสนอ เป็นวิชา GE เพื่อให้ ระดับมหาวิทยาลัยให้คณะต่างๆได้ เลือก GE การศึกษาทั่วไปนะครับ อันนั้นทุกคณะก็มีโอกาสได้ผลักดันให้ได้ศึกษาในรายวิชาคำสอนของ
นะครับเสนอดร.ไพวุฒิเรียนเรื่องคณบดีเรียนบันทึกสรุปที่เราประชุมกัน3คนวันนี้ ผ่านท่านหัวหน้าสำนักงานไปที่รองบริหารรองคณบดีทุกท่านท่านร่วมกิจกรรมอยู่แล้วให้ทราบแล้วในจังหวะที่เหมาะเราจะมีการประชุมคณะกรรมการเดิมกัน
อ่า
นี่ครั้งที่หนึ่ง
อ่า
อันที่สองที่ผมเสนอก็คือ เมื่อคณบดีมีการประชุมคณะกรรมการประจำคณะ ขอโอกาสให้
คณะอะไร
4-5 คน
เออ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคมวามรุณพันเอกบุญสมสอนศรีผมดร.ไพวุฒิ
อ่า
เข้าไปในกรรมการประจำผมไม่แน่ว่าการประจำเรายังจะเป็นบุคคลเดิมหรือเปลี่ยนนะแต่ก่อนมีศาสตราจารย์ดร.ประวิตร ธีรวรรณมีดร.วิรศักดิ์ นะครับ
ท่านมนตรี
แล้วก็ท่านมนตรียังเป็นเดิมนะครับขออนุญาตให้ท่านอาคมได้เข้าไปสรุปให้ท่านฟัง3 วิธี
ช่วยกันช่วยกันสรุป
สรุปประกอบ PowerPoint สัก15 นาที
เนี่ย
มันจะทำให้การสื่อสารตรง
อ่า
เพราะว่าคณบดีรายงานท่านเนี่ยมันเป็นสาย
อ่า
เมื่อมีผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันไปพูดตรงเพราะว่ากรรมการประจำคณะ เขาจะมีดุลพินิจ ออกเสียงและก็กำหนดทิศทางให้คณบดีและทีมบริหารปฏิบัติตามได้เพราะว่าเขาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก ที่ผมยืนยันเรื่องนี้เพราะว่าผมเคยเป็นตัวแทนคณาจารย์เป็นกรรมการในนั้นผศ.ดร.ไพวุฒิก็เป็นกรรมการ เพราะฉะนั้นเมื่อศาสตราจารย์ดร.ประวิตรหรือ ดร.มนตรีดร.วิรศักดิ์พูดอะไร เลขาที่เป็นรองบริหารจะบันทึกไว้ทันทีและนำไปสู่การปฏิบัติทุกเรื่องจะมีพลังมากกว่าเราประชุมกรรมการอันนี้ในขั้นต่อไปอันนี้เสนอพึ่งบารมีดร.ไพวุฒิกับผู้ช่วยท่านก็คือน้องไพลิน
ผมขอต่อนิดหนึ่ง คือเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนหนึ่งนะ ของ ในแนวความคิด ของเราที่อยากจะช่วยเหลือชาติบ้านเมือง ผมใช้คำว่าช่วยเหลือชาติบ้านเมือง เพราะผมก็ไปฟื้นถึงเรื่อง แนวทางที่ทางรอด ของประเทศ ในแนวของนักคิดนักวิชาการนะของประเทศชาติเนี่ยเขาก็พัฒนากันมาเยอะแยะ ทำไมมันจึงอย่างนี้อยู่ ผมในฐานะนักวิชาการไม่ได้อยู่นี่ก็ได้คิดค้นในลักษณะของ การวิจัยการค้นหาต่างๆว่า คำตอบที่ทำให้ประเทศชาติ อยู่รอดนั้นเป็นยังไงก็เลยกำหนดเป้าหมายขึ้นมา ว่า ต้องทำให้แผ่นดินนี้ เป็นราชธานีแห่งความอยู่เย็นเป็นสุขเป็นเป้าหมายสำคัญ วิธีการที่จะทำให้เกิดตัวนี้ขึ้นเนี่ย มันจะต้องมีประกอบไปด้วยสอง part ใหญ่ๆ คือส่วนที่เป็นแผ่นดินธรรม กับแผ่นดินทอง เพราะ เริ่มต้นก็คือว่าผมและคณะนี้ ได้เป็นวิทยากรแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองคณะแรกของประเทศ
ครับ
จนรัฐบาลในขณะนั้นสมัยพลเอกท่านพระท่านพลเอกเปรม
ประมาณ 2,520 กว่าๆครับ
ปี20 กว่า 27 28 ได้ประกาศเป็นอุดมการณ์ชาติ และขณะนี้ก็เป็นหลักฐานสำคัญว่าอุดมการณ์ตัวนี้เป็นอุดมการณ์ชาติยังคงอยู่ แต่ว่าการดำเนินการ นั้นค่อนข้างแผ่วๆ วันนี้ผมพบแนวทางแล้วว่าจะทำให้เรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คณะผมได้รับเกียรติ เรียกว่าคณะโป๊ยเซียน
ครับ
ซึ่งในขณะนี้ก็เหลืออยู่
โอ้ยก็คือ8ใช่ไหมครับมี 8
3โป๊ย 8 ยังเหลืออยู่3 แต่ว่า
ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว5
สิ้นสวรรค์ไปแล้วว่า
ท่านก็อยู่นานๆ
มีทั้ง พระคุณเจ้าเลยนะ ขึ้นสวรรค์ไปแล้วเป็นทีม ในขณะเดียวกันก็เหลือ3 นี่ก็
ตอนนี้ท่านอากงเท่าไหร่ครับ83
จะ85ในประมาณ 3-4 เดือนข้างหน้า
โอ้ไม่ใช่ 83 85
เต็มนะครับ
ท่านจะอยู่เป็นร้อยนั่นแหละ
อยู่แค่ไหนช่างมัน
อยู่เป็นเพื่อนลูกหลานนานๆหน่อย
เอาเป็นว่าตรงจุดนี้ผมก็เลยมองเห็นว่าผมเอาเรื่องนี้เข้ามาประยุกต์แล้วก็
85 ปี
พัฒนาต่างๆสรุปออกมาว่าการพัฒนาประเทศชาตินี้จะต้องมี2 part ใหญ่คือแผ่นดินธรรมกับแผ่นดินทองทำให้เกิดขึ้น วิธีการทำสมัยก่อนมันแตกต่างจากสมัยก่อนเพราะสมัยก่อนจะเน้นเรื่องของภาคปริยัติเป็นส่วนใหญ่พูดกันไปแล้วก็ค่อนข้าง ล้มลงเรื่อยลงเรื่อยนะแต่ขณะนี้ผมได้ค้นพบเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้ เดินไปสู่เป้าหมาย ราชธานีแห่งความอยู่เย็นเป็นสุขนั้น ทำก็คือ เราใช้ เทคโนโลยีที่เรามีอยู่นั่นเอง ซึ่งเทคโนโลยีที่ใช้กับแผ่นพิมพ์ทอง ก็ใช้พวก scientific technology ก็คือเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ การทำมาหากินที่เรียกว่าในขณะนี้มันมีปัญหาอะไรต่างๆที่ทำกันมาทำไมมันจึงพึ่งตนเองได้พึ่งกันเองไม่ได้ทำไมจึงเป็นเบี้ยล่างและคนต้องยากจนอยู่เรามีเทคโนโลยีที่สามารถที่ทำให้ชุมชนเนี่ย สามารถนำเทคโนโลยีอันนี้ไปใช้แล้วก็ลดต้นทุนลดอะไรเราก็เลยมองเห็นว่าในบรรดากลุ่ม สติมั่นเมืองอุบลเนาะซึ่งจริงๆแล้ว ที่รายชื่ออยู่กรุงเทพนะไอ้พวกเราเดี๋ยวใส่ชื่อเข้าไปสมทบกัน
ครับ ครับ
เป็นกองกำลังขนาดใหญ่ขึ้นมาเราจะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมสร้างหลักสูตร ธุดงควัตรสมถะวิปัสสนากรรมฐานที่สอนเป็นสากล
ครับ
ได้รับการยอมรับทั่วประเทศ เราก็ใช้พื้นที่ตรง ศรีเมืองใหม่บ้านเกิดท่านกำลังมองพื้นที่กำลังรวมตัวกันอยู่ เพราะฉะนั้นในตอนนี้หน้าที่ของผมก็คือเตรียมความพร้อม ว่าไอ้ที่พูดกันมามีใครเอากับเราว่าหนึ่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ทั้งอำเภอวันที่19 ตุลาคม ท่านนายอำเภอนำเป็นหัวหอกแล้วก็มีท่าน เจ้าคณะอำเภอทั้งสองนิกาย
ครับ
จะประชุมกันรวมทั้งผู้นำในชุมชนทั้งหมดประชุมกันที่นั่นนะ ลงมติเคาะกันว่าเอาไหมอย่างนี้อย่างนี้เพราะว่านั่นคือจะทำให้เชิดชูบูชาหลวงปู่มั่นว่าต่อไปนี้นี่ ศิษยานุศิษย์หรือสงฆ์สายนี่ถ้าจะมาที่อุบลราชธานีต้อง มากราบไหว้หลวงปู่มั่น
ครับ
มันก็จะมาที่ตรงนี้แล้วจากจุดที่คนทั่วโลกมาตรงนี้มันจะเกิดให้เกิดการขับเคลื่อนการพัฒนาไปโดยอัตโนมัติ
ครับ
นี่กำลังเกิดขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
ส่วนที่จังหวัดผู้ว่าขานรับแล้ว
ครับ
ส่วนที่กรุงเทพก็มีตัวแทนของมมรมจร
ครับ
ยื่นเข้ามาแล้วก็รวบรวมพรรคพวกได้ประมาณ13และกำลังรวบรวมอยู่อีก
ครับ
เมื่อเสร็จสิ้นสุดเมื่อไหร่เราจะพบกัน
ครับ
แล้วก็ มีอะไรหลายจุดที่เราจะนั่นกันได้ตั้งแต่ระดับ ท้องถิ่น อำเภอจังหวัดประเทศและ กระจายไปยัง ระดับโลกตามแนวความคิดของท่านเจ้าคุณ เจ้าวาดวัดป่าสาวาสสกลนคร ก็มันจะทำเอาเรื่องเหล่านี้มาเซตเป็นระบบขึ้นมา ให้ทุกจุดทุกระดับสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้และลงสู่การปฏิบัติมันก็จะเกิดการ movement ขนาด โอ้เป็นมหาศาลเลย
ครับ
ในตรงจุดนี้เพราะฉะนั้นวันนี้มาวันนี้ก็คือมาเล่าให้สู่ฟังว่า
ครับ
ตอนนี้ ในขณะที่ทางท่านก็ทำไประดับหนึ่ง ทางนี้ก็ทำไปอะไรทำไปต่อไปเรา มารวมกันแล้วก็เป็น กองกำลังขนาดใหญ่ขึ้นมา ขับเคลื่อนตาม แนวทางที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้ทำไว้ผมคิดว่า
ครับ
สมบูรณ์
ครับ
ผมขออนุญาตสรุปก่อนปิดนะครับ
ครับ
ก็คือ วันนี้ที่เราคุยกันมาประมาณครึ่งชั่วโมงนี้ก็คือ กลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิเชี่ยวชาญศึกษาเรื่องศาสนาระดับประเทศและระดับโลก ที่อยู่กรุงเทพซึ่งเป็นกัลยาณมิตรกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคมวรุณได้ตั้งไลน์กลุ่มสติมั่นเมืองอุบล แล้วก็จะหาเพื่อนเข้าร่วมอุดมการณ์ ทีนี้เมื่อได้เพื่อนครบระดับหนึ่งก็อาจจะมียังไม่ต้องเดินทางมาอุบลก็เสนอท่านก็คืออาจจะมีการประชุมทางไลน์กลุ่มหรือซูมเจอกันก่อนสัก
อ่า
2-3 รอบแล้วก็จังหวะเหมาะๆก็จะเรียนเชิญท่านมาห้องนี้เพราะว่า 3-4 ศาสตราจารย์ดร
อ่า
3-4 ท่านท่านเคยมาเป็นวิทยากรในห้องนี้แล้ว
อ่า
ก็ก่อการอันนี้ก็แสดงว่าเรามีคลังสมองด้านศาสนาระดับประเทศที่จะช่วยเราแล้วอันที่หนึ่ง
ระดับโลก
ระดับโลกอันที่สองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนั้นเคยทำงานอยู่จังหวัดอุบลหลายตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าและกลับมาเป็นผู้ว่าท่านรับปากจะหนุนเรื่องหลวงปู่มั่นธรรมะจัดสรรมั่นเกิดท่านบอกว่าขาดเหลืออะไรบอกผมจะสนับสนุนได้ วันนั้นท่านประกาศว่าหนึ่งท่านดีใจที่หลักชัยไม้เท้าผู้หลักผู้ใหญ่เราเลือกอำเภอศรีเมืองใหม่ ที่เลือกศรีเมืองใหม่ก็เพราะเป็นบ้านเกิดหลวงปู่มั่น
ลงว่า
นะครับมีอนุสรณ์สถานมีอะไรอยู่ตรงโน้นอันนี้ก็ไปเห็นผล เป้าหมายเราก็จะขยายไปทาง23 25อำเภอทั่วจังหวัดอะไรแต่มันต้องเริ่มที่บ้านเกิดก่อน แล้วก็จะครบ60 ปีโรงเรียนราชประชา
อ่า
เพราะฉะนั้นจุดก็คือโรงเรียนราชประชาเพราะว่าโรงเรียนที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเพื่อคนยากไร้ ส่วนสถาบันในมหาวิทยาลัยก็จะที่คณะครุศาสตร์ราชภัฏอุบลราชธานีเพราะได้ตั้งศูนย์ศึกษาพัฒนาสถาบันหลวงปู่มั่นขึ้นมาแล้ว
แห่งแรกของโลกแห่งแรกของโลกนะ
ส่วนแห่งแรกของโลกจะประสานมจรและหน่วยงานอื่นๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาหารือกันเพื่อกลุ่มถึงว่าจะก้าวเดินต่อไปยังไงก็จะมีความเคลื่อนไหวเรื่อยๆครับพวกเราก็กราบขอบคุณ
โอเค ครับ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 
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคมบำรุงครับที่ ให้สิ่งดีให้ได้มีความสุขครับ
ขอบคุณครับ ครับ